ตัดลงไปซ้ายขวาเลยเป็นเรื่องอีกนะครับ ก็ต้องมีป้ายเหล็กเป็นราวเหล็กเป็นราวเหล็กหรือฝังลูกฝังลูกปูนอ่าฝังลูกปูนมีป้ายสะท้อนแสง ลูกปูนบังคับขอบข้างไว้นะครับ ให้ชัดเจน เพราะนั้นรถมาปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ชินทางหลบกันนะครับ ตกใจแล้วหักลบหักหลบกันแล้วลงข้างทางนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมี มีราวมีเหล็กมีหลักปูนนะครับ มีเสาปูนกั้นขอบทาง มีป้ายสะท้อนแสง ที่เสาหลักปูนนะครับ ก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ
มามามาคุยครับมาคุย พอคุยปุ๊บเว้ยกูว่าสิเบาอยู่ มาย่ำหลังจ้าคุณเบาโอ้ยเบาจังว่าไม่ต้องครับพูดได้เต็มที่ สิ่งที่เป็นปัญหาเอามาแชร์กัน แล้วเราก็จะเก็บปัญหานี้มาวิเคราะห์และหาทางแก้ไขนะพี่น้องก็จะได้ในส่วนนี้นะครับผมก็จะกระจายความเข้าใจข้อมูลไปยังทุกชุมชนให้ให้ได้รับรู้รับทราบนะครับมีบอกครับ ท่านอาจารย์หมดหรือยังหมดไส้หมดพุงหรือยังที่จะพูดนะนะครับพูดได้เต็มที่เลยท่านนะเพื่อบ้านเราเพื่อเมืองเรา
ก็คือจริงๆแล้วอยากให้พวกเราทั้งหมดเนี่ยไปดูบนสะพานเลยไป
ครับ ไปวิเคราะห์ร่วมกัน
อ่าไปวิเคราะห์ร่วมกัน
เอ้าผมเรียกว่าไปดูกันแล้ว
มายังไม่ได้ไปฟังนี้ก่อน
เนี่ยมันจะมืดก่อนเอออยู่ช้าอยู่ตรงไหนเชิญดีไหม
ไปดู
มันจะมืด
ใช่
ก็มีปัญหาก็เดินไปดูเห็นเห็นมันมืดอยู่แล้วว่ามันมืดนะเอาไฟมาใส่เทศบาลเอาไฟมาใส่ไวๆจะได้เห็นเนี่ย
อ่ะ ได้ ครับ
ดีครับ
ไปดูของจริง
ดีครับ
ว่ามีตรงไหนแล้วก็
มันจะได้เห็นบรรยากาศว่าของแท้ของจริงรถกำลังวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยนะครับ
ให้โยธาไปปรับอีกสักทีหนึ่ง
นะ ได้
แล้วก็มาเจอกัน
ครับดีครับดีไหมครับใครบอกว่ามีดียกมือจ้าก็เลยจ้าเอ้า บดีไหมบดีหมายถึงว่าไปเดินดูเนี่ยนะ เห็นหมดละใครว่าดียกมือเชิญครับพี่น้องครับมาเทียมไปไปเอาของจริงของจริง มา อย่าเพิ่งกลับเลยอย่าเพิ่งกลับเลย ไปดูแล้วก็มาวิเคราะห์อีกมาไปเชิญครับเชิญ